เทคนิคตั้งเป้าแบบแชมป์โลกนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่เรียนวิธีการตั้งเป้ามาตลอดชีวิตเลยแล้วมาอัปเกรดมากเลยตอนหลังจากที่เจออาจารย์บัณฑิต อึ้งรังษีเมื่อ 6 ปีที่แล้วนะครับผมอยากจะสอนวิธีการตั้งเป้าแบบแชมป์โลกนะครับผมศึกษามาตลอดว่านักกีฬาระดับโลกคนสำเร็จระดับโลกนักดนตรีระดับโลกนักธุรกิจระดับโลกเนี่ยเขาตั้งเป้าหมายกันยังไงนะครับแล้วแปลกมากเลยนะทุกคนจะมีเคล็ดลับอะคล้ายๆกันหมดเลยนะวันนี้ผมอยู่ที่โคลอสเซียมที่โรมนะครับผมก็นึกถึงเรื่องนี้ได้นะเพราะมีคนเคยถามมานะครับวิธีการตั้งเป้าแบบแชมป์โลกนะครับข้อที่1เลยครับตั้งเป้าที่คุณเชื่อได้ก่อนการตั้งเป้าที่เราเชื่อไม่ได้เนี่ยคุณไม่มีทางที่จะทำให้คุณใจสั่นแล้วสร้างแรงบันดาลใจดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือตั้งเป้าแล้วคุณต้องเชื่อได้ก่อนแล้วตั้งเป้าไม่ได้หมายความว่าตั้งเป้านั้นแล้วก็ยึดเป้านั้นไปเลยเป้าสามารถขยับได้หมายความว่าเป้าตอนแรกเราอาจจะมีความเชื่อเล็กน้อยเหมือนตอนผมอยู่มัธยมก็อาจจะเชื่อได้แค่ว่าตัวเองอาจจะสอบแค่เป็นวิศวะได้แต่พอเรามีประสบการณ์การตั้งเป้ามากขึ้นเราก็จะเปลี่ยนตัวเองนะครับกลายเป็นคนที่เริ่มตั้งเป้ามากขึ้นว่าเอ๊ะเราน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหมอทั้งประเทศไทยในการมาให้ความรู้ได้นะแล้วเราก็ตั้งเป้าใหญ่ขึ้นว่าเอ๊ะเราน่าจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจได้นะครับดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตั้งเป้ากับตัวเองนะครับตั้งเป้าให้เล็กก่อนเท่าที่เราเชื่อได้แล้วทำให้ตัวเองใจสั่นอันนี้คือเทคนิคแรกนะลองเอาไปใช้ดูนะครับเทคนิคที่2นะครับคือการที่เราตั้งเป้าแล้วลงมือทำทันทีนะครับผมบอกได้เลยนะคำนี้พิมพ์ไว้ใต้โพสต์เลยนะเป้าหมายมีวันหมดอายุพิมพ์คำนี้เลยนะเป้าหมายมีวันหมดอายุดังนั้นถ้าคุณไม่ทำทันทีเป้าหมายคุณจะหายไปเลยนะครับแล้วผลสุดท้ายคุณก็จะกลายเป็นคนที่มีแต่ความฝันแต่ไม่มีความจริงเลยนะครับดังนั้นรักทุกคนนะครับใครชอบไอเดียเจ๋งๆแบบนี้ก็สามารถติดตามหมอทีมได้นะครับถ้าใน YouTube ก็กดกระดิ่งนะครับถ้าใน Facebook ก็กด See First ด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมหมอทีมสวัสดีครับให้ดูภาพสวยๆนี่อันนี้เป็นโคลอสเซียมที่โรมนะครับ คนสมัยก่อนยังตั้งเป้าใหญ่นะครับทำไมเราจะไม่ตั้งเป้าบ้าง แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ